เล่นได้ นะเฉพาะในงานรื่นเริงงานสาธารณะงานสาธารณะ หรืองานนักษัตรหรือในโอกาสพิเศษอื่นๆนะครับถ้าไปขออนุญาตนะครับหนึ่งชี้รูป ชี้รูป นะชี้รูปก็มันมีการอะไรสักอย่างนะนะครับ หรือมีการหมุนมีการอะไรเนี่ยหมุนหรือทายต่างๆนะครับสองโยนห่วง โยนห่วง เขาอนุญาตให้เล่นได้มันเป็นวิถีชาวบ้าน สามโยนสตังหรือวัตถุอื่นๆลงลงในภาชนะต่างๆเกมมีเล่นไปหมดเลยเกมเล่นเกมไปหมดนะครับ สี่ตกเบ็ด ตกเบ็ด ตกเบ็ดตกปลาเนี่ยเพราะว่าคุณเอาเงินไปให้เขาใช่ไหม เพื่อหวังว่าจะได้ปลา เมื่อได้ปลาแล้วก็ขายคืนเนี่ยนะครับ ห้าจับฉลากในวิธีต่างๆทุกเรื่องจับฉลากในวิธีต่างๆนะครับเช่นเราจับฉลากในทุก ขึ้นปีใหม่ เราจับฉลากในงานต่างๆเนี่ย ก็นับว่าเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นงานรื่นเริงมันเป็นงานสาธารณะมันเป็นงาน นัก ขัดตะเลิกเป็นการเป็นงานในงานขัดตะเลิกงานวันหยุดงานพิเศษต่างๆนี่นะครับยิงเป้า ยิงเป้าก็เพราะเราต้องเอาเงินให้เขา ไอ้เจ้าของที่เอาไว้ยิงเป้าก็หวังจะได้เงินจากคนมาขอยิงส่วนยิงแล้วใครจะยิงถูกยิงผิด ก็จะมีสิ่งล่อใจว่าถ้ายิงตกเท่าไหร่ก็จะได้ ของรางวัลใหญ่หรือเล็ก มันก็แรงจูงใจ ในเรื่องนี้มันเป็นสันทนาการความสนุกสนานเฮฮายิงผิดก็หัวเราะ โอ๊ยไม่เอาแล้วยิงก็ไม่ถูกไม่มีการเสียใจไม่มีการ โจมตีไม่มีการ มา ทำให้ครอบครัวแตกแยก ทำให้ต้องขายที่ดินเพื่อมาจะมายิงเป้าต่อ มันต่างกัน นะครับ การปาการปาหน้าคนการปาหน้าคน นะครับ ปาสัตว์หรือสิ่งต่างๆ เต๋าข้าม เต๋าข้ามด่าน หมากแก้ว หมากหัวแดง นะ หมากแก้วหมากหัวแดงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวกันนะหมากแก้วหมากหัวแดง การเล่นปิงโกปิงโกที่โรงเรียนต่างๆเอาไปเล่นน่ะ ก็อยู่ในประเภทประเภทขอหมดนะครับประเภทขอก็คืออะไรก็ได้ที่ให้คนอยากได้รางวัลและเข้ามาเล่นร่วมเนี่ย เรื่องแบบนี้เขาไม่นับว่าเป็นการพนันในมุมมองที่จะมีความผิดไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพราะได้รับอนุญาตขออนุญาตได้ ซึ่ง เราไปเจอต่างๆนะไม่มีใครถามหรอกคุณไปขออนุญาตไหมก็คือมันเป็นสันทนาการ ดังนั้นป้าแตนและทุกคนจะต้องไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วถ้ามันเรียกร้องร้องทุกข์กล่าวโทษคือมันรุนแรงแล้ว มันจะมัดกลั่นแกล้งผู้อื่นได้รับความผิด แล้วก็ หวังว่าจะให้ลุงพลติดคุกในเงื่อนไขคดีอื่น มันหวังอย่างนี้นะครับ มันเล่นแรงมากนะครับ มันเล่นแรงมากนะครับ ปิงโก การเล่นฉลากกินแบ่ง ฉลากกินรวบนะครับในมุมมองของชาวบ้านนะครับแต่ถ้าเป็นของ ของรัฐบาลมันก็เรียกว่ากินแบ่งรัฐบาลนะครับ <laughs> นะก็ไม่ผิด การเล่นล็อตการเล่นโตเต ไลเซเตอร์ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> การเล่นสวิป การเล่น ปุ้งเมกิง การขายฉลากต่างประเทศการเล่นไฟต่างๆ การเล่นดวด การเล่นบิลเลียด การเล่น ค่อยอ้อย การเล่นสบ้าทอย การเล่นสบ้าชุด การเล่นฟุตบอลโต๊ะ การเล่นเครื่องเล่นไฟฟ้า นะครับ ในในในลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวแล้วกันนะฮะอ่ะ มันไปไม่เป็น ถ้าประเภทกอนะครับประเภทกอ ประเภทกอนะครับ ประเภทกอมัน ประเภทกอนี้มันเป็น มันเป็นเช่นการเล่น กำตัดการเล่นอีโป่งครอบการเล่นไม้หมุนการเล่นหัวโตทายภาพการเล่นซึ่งมีการทรมานสัตว์การเล่นบิลเลียด ลูตีผีการเล่นโยนจิ้ม ทอยเส้นการเล่นสีเงาลักการเล่นคลุกคลิก <laughs> อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับ เห็นป้าแตนบอกว่าได้นะป้าแตนน่าจะขึ้นนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ป้าแตน น่าจะมีมุมมองแล้วนะครับว่าเห็นได้ยินแว่วๆว่า แกจะ ไม่ปล่อยละเห็นว่าคนคนนี้อาจจะเป็นว่าเฉพาะคนคนนี้ได้ทำให้ พวกเขา นะครับ อ่ารู้สึก หลายเรื่องที่โดนกระทำนะครับ อาจจะมีช่องทางนะครับที่ลุงพลป้าแตนนะครับจะต้อง อ่าปกป้องตัวเองนะครับแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดก่อนแล้วก็ปกป้องตัวเองนะครับนะครับ นะครับ เกมเต็มไปหมดเกมออนไลน์พนันออนไลน์เต็มไปหมดทำไมมันไม่อยาก เป็นคน ดังแล้วก็เป็นคน ส่วนคนที่เล่นผ่านแอปเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเล่นผ่านแอป ถ้าเล่นผ่านแอปเนี่ยมันคือ เล่นเป็นเงินเป็นทองเป็นเงินเป็นทองเสี่ยงอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับอะไรก็ได้เล่นผ่านแอปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสามารถเล่นผ่านแอปแล้วก็ให้ทาย มันต้องดูเจตนาว่าคนกำลังจะเล่นการพนันแบบไหน สันทนาการหรือเล่นเอาเงินเอาเป็นเอาตาย นะครับมันก็ดูที่เจตนาแล้วก็ดูที่สภาพและสิ่งที่ทำเนี่ยสนุกเฮฮาเฮฮาหรือเล่นเอาตังค์นะฮะ อันนี้ก็นะครับให้ข้อมูลนะครับลุงพลป้าแตนก็ต้องให้ข้อมูลนะครับที่มีนะครับว่าทำไมต้องทำทำเพราะอะไร อ่าเพราะว่า มีการเปิดมีการเล่น เขาเรียกอะไรนะสนุกสนานเฮฮาในวันหนึ่งวันสำคัญ นะครับ
ให้ทุกดีไซน์ฉายความเป็นคุณ New Hilux Revo D Modellista Trend Leader on
<laughs> ผมเปิดไปเปิดมาเจอของตัวเองนะ
พอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้
อ่า อันเนี้ย อันนี้เนี่ยเขา ที่ถูกจับตักไข่เนี่ย เพราะว่า เขาจับแก๊งพนันตักไข่เปิดเล่นใน TikTok ก็คือให้ ให้ทายแล้วก็ ให้ได้มาซึ่งเงิน มันซึ่งคนละที่กับการ ทำในที่สาธารณะนะครับทำในที่สาธารณะ นะครับเพราะว่าเราเห็นไปทุกที่นะครับ ทุกที่เลยนะครับ นะอันนี้ต้องให้เข้าใจตรงนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นถ้าใครได้ฟังนะป้าแตนมีมุมมองมุมมองอย่างหนึ่งว่าเหมือนกับว่า ได้พูดเปรยๆมาตราอะไรสักอย่างนะครับที่อย่างน้อย ต้องเอาความจริงใจนะไปเห็นว่าการเปิด การการเล่นนะครับเพื่ออะไร แล้วก็มันได้เงินมาเอาไปทำอะไรมันได้เงินขนาดไหนเล่นไปแล้วไปทำอะไรเจตนาคืออะไรไม่มีใครหรอกว่าลุงพลอ้าวทำให้มีความสุขให้เด็กมาจะได้มีความสุขไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเราเล่นเว้ยเราจะได้เก็บเงินเก็บทองเราเราจะได้อ่าได้เงินจากการเล่นนี้ เราจะต้องเอาเงินนี้ให้ได้มากๆหลอกชาวบ้านหลอกเด็กมาเล่น นะดูเจตนาด้วยนะครับดูเจตนาด้วยนะครับนะลุงพลป้าแตนจะสู้เรื่องนี้เอาหลักฐานให้เขาดูอธิบาย นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับเช่นหนึ่ง นะครับให้ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย คือให้หลักฐานเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนต้องมาสอบสวนเรื่องตักไข่ ที่ลุงพลเปิดเป็น อ่าเปิดเป็นเปิดในสาธารณะและมีการถ่ายทอด ถ่ายทอดงานเหมือนมีงานงานหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ มันงานงานหนึ่ง ก็สนุกสนานคนมาก็เดินไปตรงนั้นตรงนี้ ไม่ได้คิดไม่มีใครบอกว่าเปิดบ่อนนี่คือการเปิดบ่อนนะครับ นี่ประเด็นตรงนี้นะครับที่ลุงพลป้าแตน กำลัง ปรึกษาท่านทนายสองท่านนะครับว่า เราจะต่อสู้อธิบายความจริงทั้งหมด ที่เหลือก็ ที่เหลือก็เป็นตำรวจ หัวหน้าพนักงานสอบสวนจะจะเห็นเป็นประการใด จะไม่ฟ้องหรือว่าจะมีความมีคำสั่งฟ้อง <laughs> อ้าวนะ หมายความว่าถ้าเป็นไปตามขั้นตอนนะเราก็คิดพูดถึงตามขั้นตอนถ้ามีการกล่าวทุกข์ร้องโทษ <laughs> กล่าวโทษร้องทุกข์ไม่ใช่กล่าวทุกข์ร้องโทษกล่าวโทษร้องทุกข์ ก็แสดงว่าให้ตำรวจจะต้องทำงาน ให้ตำรวจจะต้องทำงานว่าสิ้นสุดในตรงไหน ถ้ารวบรวมเสร็จแล้วเห็นว่าพิจารณาเห็นแล้วในความเห็นของหัวหน้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าไม่ ไม่มีคำสั่งฟ้องเพราะว่าเป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้ไม่มีเจตนาอะไรเลย ก็จะจบแค่นี้นะครับ แต่ถ้าตำรวจเขาเห็นว่าเออเขา ให้คนที่สูงกว่าในการพิจารณาดีกว่าก็มีคำสั่ง ฟ้อง ก็ให้อัยการนะครับ พิจารณาว่าตักไข่ ในงานสาธารณะงานงานสนุกสนานสันทนาการเนี่ย มีความเห็นยังไงเห็นฟ้องหรือไม่ สมมุติว่าอยากเห็นฟ้องนะครับก็ อันนี้เราพูดถึงตามขั้นตอนนะ มันเป็นทั่วไปของการร้องทุกข์กล่าวโทษ ถ้ามันมีเหตุ สมมติว่าอัยการเห็นฟ้อง นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ศาล ต่อสู้ในศาลนี่ก็ต้องต่อสู้ป้าแตนบอกแล้วว่า ต้องต่อสู้ไม่มีการยอมรับ ในมุมมองใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่าที่เขาทำเนี่ย คล้ายๆว่า เชื่อว่ามันไม่ใช่ความผิด เห็นว่ามันไม่ใช่ความผิด และมีอะไรต่างๆที่สามารถขออนุญาตได้ เมื่อขออนุญาตแล้วก็เห็นว่าไม่มีความผิด จึงได้ทำไป นะสำคัญว่านั่นคือไม่ใช่ การพนันถ้าใครรู้ว่าเป็นการพนันใครจะเอามาเล่น ถ้าเรื่องนี้กระจ่างคนทั้งประเทศจะต้องเข้าใจแล้วนะครับว่า เผื่อมีคนจะกลั่นแกล้งพวกคุณ แล้วไปถ่ายรูป ใครเป็นเจ้าของงานใครเป็นคนเปิดแล้วมีคนกลั่นแกล้งคุณจะเอาไป ร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้วเจ้าของงานจะทำยังไง นะครับ หรือประกาศไปเลยว่าต่อไปนี้ การตักไข่ในงานต่างๆ เป็นการเป็นบ่อนพนันไม่มีใครเอาไปแน่นอนครับใครจะเอาไป ทุกคนให้ความร่วมมืออยู่แล้วท่านรู้ นะ เออไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นที่ลุงพลป้าแตนลุงพลเกิดต่อไปยิงปาเป้าอ่ะอ่ะ มีความผิดอีกอ้าวต่อไป อ่า เรียกว่าปาลูกโป่งอ่ะจับลุงพลอีกเอาต่อไปอะไรแบบนี้นะทำทุกอย่างเหมือนวัดทำวัดต่างๆสถานที่ต่างๆทำสาธารณะที่เขาทำอยู่ ทุกคนไม่มีเป็นอะไรยกเว้นลุงพลหรือเปล่า นะครับ อันนี้ต้อง พิจารณาให้ดีนะครับก็ได้ยินแล้วก็ชื่นใจนะครับป้าแตนจะต่อสู้ เรื่องต่อไปมันจะเป็นไงก็แล้วแต่นะเช่นจะต้อง ไปถึงชั้นไหนก็แล้วแต่ ต้องต่อสู้ให้รู้ดำรู้แดงเลยว่า ตักไข่ในประเทศนี้มีความผิดหรือไม่ ถ้าคุณตักไข่ตอนนี้ในไลน์ที่การพนันออนไลน์มันมีหลากหลายรูปแบบที่มันจะเชิญชวนให้คุณไปเล่นแต่นั่นคือเป็นการจูงใจให้เล่นจูงใจให้เสียเงินยังไงถูกจับแน่นอน ต้องแยกแยะ อันไหนออนไลน์ถูกจับแน่นอน คุณเล่นเดี๋ยวนี้ก็ถูกจับเดี๋ยวนี้ เอานะครับอ่านะครับเอาใครเสี่ยงครับอ่ะมาเอาเงินเข้ามาครับอ่าเราผมจะตักให้ดูครับตักให้ดูครับ ว่าถ้าคุณได้หมายเลขนี้คุณจะได้เงินครับเอาตักมาเอาลงมาครับลงมาท่านั้นกล่อง กล่องเสี่ยงทายเนี่ยเขาเรียกกล่องอะไรนะ กล่องเสี่ยงทายก็จะต้องมีความผิดด้านการพนันเหมือนกัน นะครับกล่องเสี่ยงทายที่เขาเคยทำอ่ะ ก็ต้องมีความผิดด้านการพนัน มันลักษณะ ทายมาแล้วไม่ได้ตามนั้นหรือจะได้สมใจแต่ต้องเสียเงินเสียทอง จึงจะได้จะถึงจึงจะได้ร่วมจะได้เล่น จึงจะได้ร่วมจะได้เล่นนะครับต้อง ดังนั้นป้าแตนบอกว่าจะต่อสู้ถึงที่สุดอ่ากล่องสุ่มค่ะกล่องสุ่มใช่ครับ ถ้ากล่องสุ่มนี้ก็จะมีการ ผิดการพนันเหมือนกัน นะครับ มีสามารถผิดการพนันได้นะครับนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนเป็นกำลังใจทนายทั้งสองท่านครับช่วยลุงพลป้าแตนด้วยนะครับแล้วก็ ทำเรื่องนี้ให้เป็นแบบอย่างทำเรื่องนี้ให้เป็นตัวอย่างซะ ว่ามันจะเป็นยังไงเกิดมาเพิ่งเห็นคน แจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษคนตักไข่ในงาน นะครับทำให้ถึงที่สุดเลย จะผิดจะถูกเลยแต่ทำให้ถึงที่สุด ทำให้ถึงที่สุดเพราะเขาต้องการจะเล่นงานลุงพลก็คือ เขาต้องการให้ลุงพลติดคุกในความหมายคือ ถ้าเรื่องนี้กลายเป็นว่าการผิดอาญาเขาก็จะไปเล่นเรื่องศาลให้รอลงอาญา อันไหนที่มันยังไม่หมดคดีความ อันไหนที่ยังไม่หมดคดีความ นี่คือความหวัง ของหัวหน้าหมู่บ้าน
ลืมตา อุ๊ย
ความหวังของหัวหน้าหมู่บ้านนะจะเล่นลุงพลนะครับ นะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่คือเรื่องที่ผมอยากรู้ว่าต่อไปลุงพลกำลังจะ ทำให้ถึงที่สุดแล้วเขาจะปกป้องตัวเองนะครับลุงพลต้องปกป้องตัวเองแล้วป้าแตนต้องปกป้องตัวเองแล้วถูกกระทำย่ำยีมานานต้องปกป้องตัวเองนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะ ผมก็เนื่องจากว่าผมขึ้นก่อนนี้ มันมันดับดับแล้วดับอีกดับแล้วดับอีกผมคิดว่ามันมาจากเน็ตนะฮะ นะจากเน็ต ผมใช้ ไวไฟ อยู่ไม่รู้ว่าทำไมมันดับ <laughs> วันนี้ทำไมมันดับ ก็เลยเสียหมดเลยนะครับต้องเลย ดับแล้วเสือกค้างอีก <laughs> ผมต้องมาปิดคอมต้องมาปิดมือถือก่อนนะฮะ เอาเจอสารพัดพิษเลยอาจารย์นะครับต้องขอบคุณมากครับอันนี้ชัดเจนนะฮะอันนี้เสียดายบอลนะฮะตอนนี้ กำลังจะเล่นครึ่งสองนะ อ้าวไทยยิงไปแล้วใช่ไหม <laughs> ไทยที่เสียสองลูกเนี่ย เรียกว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องที่การเข้าไปทำปกติ อ่ะอ่ะลูกลูกแรกเนี่ยมันมันเป็นไปได้ครับ ก็คือยิงยัดเข้าไปแล้ว มันโดนขาจะเคลียร์ออก แต่ว่ามันไม่เข้าไอ้ลูกที่สองเนี่ยมันคือลูกโด่งมา แล้วมีการสกัดเตะสกัดกันแล้วมันกระดอนกระดอน กระดอนดันกระดอนไปตรงประตู ดันประตูออกมา โอเคครับนำแล้วนะนำแล้วนะครับ ขอบคุณมากเอ้ยตามแล้วนะตีไข่ได้แล้วขอบคุณมากครับ ตีไข่ได้แล้วนะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดูต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากคือผมอยากพูดตรงนี้นะครับ ว่าให้มันจบ <laughs> ให้มันจบว่าสิ่งที่ผมจะพูดเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ